ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงแบบแบตเตอรี่นะ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องกลัวไฟดูด ราคาประมาณหลักร้อย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ เปิดกล่องมาเขาก็จะให้ตัวปืน แล้วก็ตัวหัวต่อ แล้วก็สามารถถอดหัวได้ อันนี้คือหัวแบบเป็นเส้นตรงแรง แล้วก็จะมีอีกหัวหนึ่ง เขาจะทำให้เป็นฝอยสำหรับฉีดโฟม แล้วเขาก็จะมีสายมาให้เอาไว้ต่อ อันนี้เราก็เสียบตัวกรองเข้าไป อันนี้ใช้ในลักษณะที่ว่าเอาไปจุ่มในน้ำ แล้วมันก็จะกรองขยะไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่อง แล้วก็มีตัวใส่โฟมเพื่อที่จะติดไปที่ปลายหัวนี้ เอาไว้ล้างรถได้สำหรับใครที่เอามาล้างรถ แบตเตอรี่ก็ที่ชาร์จ แล้วก็คู่มือการใช้งาน มันใช้ได้หลากหลายอเนกประสงค์นะ เนี่ย อันนี้เขาเหมือนว่าให้ใช้ล้างรถ มันก็จะมีหัวฉีดขจัดคราบ มันจะเป็นเส้นตรงที่มีความแรง ฉีดเอาคราบสกปรกออกไป ส่วนอันนี้จะเป็นหัวโฟม มันจะพ่นเป็นละอองฟองน้ำ อันนี้สำหรับคนล้างรถ แต่ผมใช้หลักๆตอนนี้ผมเอามารดน้ำต้นไม้ เพราะว่ามันไม่ต้องเดินไกล ผมก็ใส่น้ำไว้ในถังนี้ แล้วผมก็สามารถฉีดรอบได้เลย ไม่ต้องเดินเอาสายยางไปรดทีละต้น มันก็ประหยัดเวลาไปเยอะ แล้วมันก็สามารถฉีดไล่ตะไคร่ที่พื้นได้นะ มันทำงานได้ดีไม่น้อยกับพวกเสียบปลั๊กเลยนะ แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องมาเสียบปลั๊กวุ่นวายกลัวไฟดูด มีแบตเตอรี่อันหนึ่งเราถือไปได้เลย ลองน้ำไว้หน่อยหนึ่งเราสามารถเดินไปฉีดได้ทั่วสวนเราเลย เดี๋ยวลองใช้ให้ดู อ๋ออันเนี้ยเข้ามาต่อ เข้ามาต่อตรงนี้ มันก็จะทำการดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็ฉีดออกไป เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะลองน้ำไว้นะ ประมาณครึ่งถัง ไม่ต้องกลัวว่าในน้ำเนี่ย มันจะมีอะไรสกปรก เพราะว่ามันมีตัวเนี้ย พวกขยะมันจะได้ไม่เข้าไปในเครื่องไปติดขัดข้างในนะ ผมก็ใส่ไว้เลย ให้มันจุ่มน้ำนะ ให้มันจม เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีป่าปลาอยู่ในสวนเนี่ย เราแค่ลองน้ำฝนไว้ ถึงเวลาเราก็แค่เอามาจุ่ม อย่างนี้นะครับ ผมจุ่มลงไปแล้วนะ ใส่แบตเรียบร้อย แรกๆเรายิงมันจะยังไม่ออกนะ มันต้องให้เวลาน้ำมันปั๊มนิดนึง เนี่ย พอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะออกมา นี่เราก็ฉีดไปเลย อันนี้ผมใส่เป็นหัว หัวแรงนะ เนี่ยความแรงพุ่งไปนู่น ไม่ต้องเดินเลย เสียงดังก็ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นมอเตอร์ไดอะเฟรม ผมก็ไม่ต้องเดิน ใครที่จะรดน้ำต้นไม้หรือล้างรถ ความแรงน้ำมันก็ฉีดทำความสะอาดอะไรได้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นหัวฝอยให้ดูนะ อันนี้เป็นหัวฝอยนะ มันก็จะฉีดออกมาเป็นฝอยอย่างนี้เลย เห็นไหม แบตเตอรี่ของเขาก็ใช้ได้นานนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ใครสนใจ สิบสอง สิบสอง นี้มีลดนะครับ